มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พกร่มเลยนะคะ อุตุเผยวันนี้ฝนตกหนัก ห้าสิบ กว่าจังหวัด ชุ่มฉ่ำ กทม.ไม่รอด ครึ้มแต่เช้าค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เผยพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ มรสุมทำไทย มีฝนตกต่อเนื่องค่ะ ทั่วทุกภาคของประเทศ ห้าสิบ กว่าจังหวัด ตกหนัก เตือนพื้นที่เสี่ยงระวังน้ำป่าไหลหลากค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ต่อจากนี้โดยระบุข้อความว่าร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยนะคะมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ สำหรับทะเลอันดามันนะคะ มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ควรงดออกจากฝั่ง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่นะคะ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ